Pathological lie นี่ก็คือแบบเราจะเรียกคนที่บางทีโกหกจนเป็นนิสัยแล้วอะเรียกว่าไม่ได้รู้สึกผิดแล้วนะเรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องโกหกก็ได้
แต่ก็โกหก
แต่ก็โกหกทั้งที่กว่าจริงๆแล้วการพูดความจริงอะอาจจะเป็นผลดีด้วยซ้ำ
คือพอเป็นนิสัยปุ๊บก็เลยไม่รู้ตัวแล้วมันคือทุกอย่างมัน automatic
ก็คือโกหกจนชินอะคือแล้วสิ่งที่ทำให้เกิด pathological lie เนี่ยก็มาได้จากหลากหลายมากโดยเฉพาะในเรื่องของการเลี้ยงดูนะคุณท็อปลองจินตนาการตามที่หมอบอกนะสมมุติคุณท็อปเกิดในแบบ ชุมชนที่บางทีมีแต่ความน่ากลัว ยิงกันฟันแทงเงี้ยหรือว่ายาเสพติดอย่างเงี้ยแล้วคุณท็อปต้องเอาตัวรอดแต่ละวันอะอาจจะต้องโกหกนะ เพื่อเอาตัวรอดไปแต่ละวันแล้วเราก็โตมาในการเอาตัวรอดแบบนั้นอะแล้วเราก็เห็นว่าคนนั้นคนนี้ก็โกหกเราก็เริ่มเรียนรู้ว่าโกหกมันก็มีประโยชน์นี่นะแต่คือเขาอยู่และโตมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ การโกหกที่เรียกว่า pathological lie คือแบบโกหกได้เรื่อยๆเลยอะไม่ต้องคิดมากแล้ว